Scanning ahead.
What the fuck bro my scan
Nice.
ตรวจโค
You want to play? Let's.
เดี๋ยวผมจะเรียบขวาไปนะ ถ้าโดนยิงตายก็ช่วยไม่ได้นะ
มาดิโหก็ตายอ่ะ
เอาครึ่งหนึ่งว่ะ แล้วแม่งไปจิ้ม
หลังแตก
ชุบ โอ้โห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 โอ้ยอะไรวะน่ะ
มาแล้วมา
Revealing area.
รอ
โอ้ยไปเอมันยืนขวางไว้
แล้ว
ทำถูกตรงไหน
ที่เธอเลือกเขา
แล้วทิ้งฉันไว้
ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอพบคนที่ดี
ไปเจอคนที่ดีเลยไอสัตว์ เอเอ
เอ เอ เอ
เอ
เอ เอ
เอ
Launching smoke.
เอ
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 Smoke's down.
เอ เอ โอเอ เอ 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 เอ
Spike planted.
เอ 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 เอ
ยืนอยู่ตรงปิดประตู
Spike planted.
ทำไมโอมลำอย่างนั้นอ่ะ
ขอเล่นนะครับโอม
ฟ้าใช่เปล่าอ่ะใช่เปล่าใช่หลังจริงเปล่า
เปิดตาหลังอ่ะ
นี่ไงไอ้เหี้ยไอ้จริง
ซ้าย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 
ไอ้เหี้ยมันโลนะ
มิน
ซ้ายซ้ายเหี้ยตายเขาจะว่าตายไหมไอ้เหี้ย
หัวใจของฉันมันจะแตก
This goes here.
จากการกล้าทำจากเป็นรักแท้ก็กลายเป็นชอบช้ำซ้ำๆแสบ
Face your fear!
ก็เลยไม่ยอมตัดใจ
One day. Where is everyone hiding?
Spike down B.
Prepare for hellfire.
แต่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 
30 seconds left.
มึงหาตาแรกก็ได้ก่อนตอนเนี้ยเนี่ยประมาณ1 นาที 30 วิเจอ
คือหัวฮ้อนไทย
Match
เฮ้ยเจอแล้วไอ้เหี้ยพอดีเลย
เป็นไง บอกแล้วไอ้เหี้ยกูแม่น
เฮ้ยไม่เอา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 
เอาอะไร
เอา
ไอ้ตายตายตาย
สกายเอาสกายเอานีออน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 
ไว้มันไม่มี smoke มันไม่มี smoke
นีออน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 
มันไม่มี smoke
นีออน
ไม่เอามันเล่นยากไม่มี smoke อ่ะ
เฮ้ยฝั่งเขาเหมือนเราเลยนะเขาเปลี่ยนแค่โอมินนะ
ไม่เหมือนเราประเภทกว่า
เนี่ยเอาโอมินมาทำอะไรก็ไม่รู้ เอามาก็ไม่ได้ใช้ดูฝั่งเขาดิมีไหมโอมินอ่ะมีไหม
จอก
ฮะเอามาทำไมเขาไม่เล่นกันแล้ว
มีเยอะไอ้สัตว์มีตัวเป็นมาไหม
เขาไม่เล่นกันแล้วทำไมฮะเอามาทำไม
แล้ว
เขาเปรียบเมนกันแล้วโอเมนไม่มีใครหรอก
โอมฟังพี่นะฟังพี่ เอาเทนนิส F4 อุ้ย
อุ้
อุ้ย
งูอีกแล้ว
อุ้ย อุ้ย อุ้ยเอ๊ะ เอ๊ะมันหันกลับ
ดับไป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 ดับ
ไปดับไปดับไปดับ
ไปดับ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 
ไอ้เหี้ยตอน report ยกทีมก็ได้หลายตัวเลยเนี่ย